สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาลองทอดปลาส้มนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ปลาส้มสำหรับหม้อเครื่องนี้เราจะใช้ไฟที่ 200 องศา ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาที ใส่เข้าไปเลย ตุกเหนียว ใส่เข้าไปแล้ว ไฟ 200 องศา 200 โอเค ใส่เข้าไปแล้วใช้ไฟ 200 เวลา 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกัน โอเค ผ่านไปเกือบ 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ว้าว เริ่มสุกแล้วจ้ะ ไปต่อกันเลย โอเคเหลืออีก 5 นาทีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ก็เกือบจะสุกแล้ว อีกแป๊บนึง โอเค ครบเวลาแล้วเรามาดูกัน แช่มๆว้าวหอมมาก สวยงาม เดี๋ยวเราตักออกใส่จานกันเลย แป๊บนึงนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับเมนูปลาส้มทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันจ้า สวยงามมาก ไม่ต้องไปทอดให้น้ำมันกระเด็นกันเลยทีเดียว นี่นะจ๊ะปลาส้มมาจากนี่จ้ะ